สวัสดี FC แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะครับกลับมาพบมาเจอกับช่องอดิศรแฟมิลี่ครับ ก่อนเที่ยงนะครับ FC ทางบ้านนะครับ มาดูบรรยากาศ การจัดสวนนะครับ สีสันสวยงามมากเลยนะครับ
เรียนวัดฝั่งซ้ายสองอันพี่เสือ ฝั่งซ้ายสองอันนู่นเด็กนู่นน่ะ
น่าจะมี บ่อน้ำด้วยนะครับ คุณลุงคุณป้านะฮะ FC น่าจะมีบ่อน้ำตรงกลางเนาะเป็นน้ำพุน้ำตกนะครับ ดินประสานอยู่ตรงกลาง คงจะสวยมากเลยฮะ มันมีพื้นที่ว่างอยู่ครับ มีบ่อน้ำอยู่ตรงกลางนี้จะเลิศเลยนะครับ อ่ะล่าสุด โอ้โห งานนี้ เราเห็น
อ้าวใส่ไม่ได้แล้วนะ
พี่ชายใหญ่เราวันนี้โอ้โหเสื้อขาวมาเลยครับพี่น้อง นี่ โอ้พี่อนุวัฒน์ลงมือ เองเลยครับ FC ทางบ้าน
ดูพุงกระเพื่อมแล้วนะ
โอ้โห เอาอีกเอาอีกพี่อนุวัฒน์เอาอีก
เอาน้องเมย์เอา
นี่ โอ้พี่เมย์ด้วยพี่เมย์ด้วย
ได้ไหม
โอ้ย โอ้ดูครับ FC ครับ
บ่เข่าเด้อ
ต้องใช้ตีนเตะ
ล่าสุดเต็นท์มาแล้วนะครับสวัสดีพี่อนุวัฒน์ด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
มีกี่เต็นท์ครับวันนี้พี่
กะไว้ประมาณ30
30นะ
นะแต่เอามา20ก่อน
เอามา20ก่อน
แต่ว่าคนน่ะหาคนมาช่วยก่อนนะครับกะวันนี้เอาลง20ก่อนถ้าขาดตรงไหนก็จะมาเติมให้เต็ม
อ๋อ
ครับเทศบาลได้8เต็นท์
ครับผม
ครับแล้วจะไปหาจุดอื่นๆอีก ครับ
ก็ทยอยกลางไปเนาะพี่
ทยอยกลางบ่ายๆเอานี้ให้เสร็จก่อนแล้วก็ไปเอาเต็นท์
ครับผม
เอาฉัดให้เสร็จ ครับแล้วก็ไปเอาเต็นท์
นี่นะครับ
โอ้สมพอมันดันนี้
ผ้าใบ
เนี่ยขันได้ไหมเนี่ยอันนี้ขันได้ไหม
เต็นท์ใส่นะพี่
มีกุญแจ
เดี๋ยวยกผ้าเต็นท์ช่วยสาวๆก่อนนะครับ
ตั้งขาที่นี่ยกขา
ไปแล้วเอาเต็นท์ใส่ก่อน
เดี๋ยวภาษา
ภาษาตัวเล็กเหรอ
ช่วยกันช่วยกัน สองคนนะ
มือเรื่องเศร้าบ้านเฮาที่มีงาน
ได้เวลาเนาะ
เอาไป
มือซาตุกละดาวตุกปีรอพอย
เอาขึ้นกลางเลย
ดาวตุกรอ
สนุก
เอาขึ้นกลางเลยนี่เอาขึ้นกลางมาดึงเลยจึงดึงลง
กล้องถือกล้องให้ป้าหน่อย
ข้างบนกันทั้งนั้นแหละ
แล้วผมเห็นแต่แบบแม่กลางมันกลางอารมณ์มันแตก เดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ถอยอีกถอยอีก
ไป นี่คือเราการบ่อยนะครับผมก็รู้ว่าเราพลาด
คืออะไรที่มัน
มัน
มาคู่สองฝั่ง มันมีคู่เดียวกันนะ
ไม่ ต้องเอาจากข้างบนลงข้างล่าง
ดึงไปไหนนะ
ไม่ดีดีกลับไป อ่ะขึ้น
อันนี้ดึงมา
แล้วก็มัด
เอา มัดพยุงไว้ก่อนหน่อยนึง
เสามา
เทศบาล
ว่ามันเข่ามุมกันได้เข้ามุมลงอีก ลงอีกเลยทางเนี่ยนะ
ไม่เป็นไร
เห็นบ่เส้นมันนะ
adisorn บอกเมื่อก่อนทำอะไรกับกลางเต็นท์นี่แหละ
เอาไป ขามาขามา
ก่อนทำอะไรแล้วก็กลับกลางเต็นท์เนี่ย
ขามาสามขาเอาไป
บ้าน
เอาขามาสามขาแล้วค่อยมัด
งานบุญงานบวช
เดี๋ยว
เดี๋ยวรอเสียบ
ตรงกลางอันหนึ่ง
เดี๋ยว
เอ้าเฮ้ยกลาง
มัดใช่ไหมก่อนโอ้เอา
เอา
ใส่
กลางกลางเร็ว
มัดมันยังมัดนะ
เอามัดมัด
แต่กล้องเลยเนี่ยแต่กล้องเลยเนี่ย
เอาตายเลยนะไม่ต้องคืนนะ
มัดให้ผูกได้ด้วยเอ้ให้แกะได้นะ มัดเนื้อเด้อ
ใครสูงสูงบัตรไอ้บัตรมาให้หน่อย หาคนสูงแล้ว
ให้สูงสูงให้เฟื่องกันแล้วกันสูงหน่อย แล้วภาษาปั๊มหน่อยสูงหน่อย
ภาษาปีเราเลย
ภาษากระโดดแจ๊กพอดีกระโดดไม่ได้กิน
ไม่เป็นไรพี่มัดไฟก็ได้ ไม่ต้องหมดก็ได้
มันกล่องแง่ยามไทย
พอกลางเขียนบอกว่างับลงไปก่อนกลัวมันตีลังกา เหมือนงานวันเกิดลุงไง ให้กลางอย่างดีผมแล้วก็เอาลงก่อน ต้องถามพี่นวัดว่าสรุปจะกลางขึ้นหรือเอาตั้งลง
ยกขึ้นมายกมา เอาผมไม่ได้แผนกขาแผนกขา
ขา
แผนกแย่แผนกแย่แผนกแย่
คนละสาวมา
เอาหนึ่ง เอาป่ะ เอาหนึ่งสอง เจ้าเจ้าแย่เร็วแย่แย่แย่ เครื่องแย่
ก่อน
แย่แล้ว ยกนี่เลย เอาไปตรงไหนยกที่มุมเสาเลยบอลเอา
เครื่องทำสมาแล้วนะคะ
ล็อกนี่ ติดนี่เลยครับ
นี่ ติดเสาไฟเลย
ป้าในบ้านแต่ก่อนไหวไหมกับพี่วัด
ตลอดไหวไหม
งานลบ
แข็งแรงไม่มี
อ้าวหนึ่งสองสาม
ว้าวโอเค อันนี้แหละ
เดี๋ยวได้นู่นเลย
นิดเดียวนะนิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียว
พอ
โอเค
โอ้สำเร็จแล้ว
อันนี้คือกองด้วย
เต็นท์ที่หนึ่งเสร็จแล้ว
ต้องทาเก้าอี้นู่นก็ต้องมาตั้งนี่นะตั้งยานี่เลยเก้าอี้นู่นอ่ะบนงานอ่ะ
กองการ
ถ้าพี่อยากได้30ก็ต้องเอาวันนี้
เอาวันนี้แหละ
เต็นท์ที่หนึ่งลงแล้วค่ะ
เทศบาลตำบล นานไหม
เหลือจากเก้า
ไม่ใช่จะให้รถไปด้วยไงไปกันหลายๆคันขนรอบเดียวเลย
แอดบัตรแผนกใครทำขาดทำใครทำเต็นท์ไปแยกกันทำ
ลุงไปช่วยยกเต็นท์ไหม
ลุงพันก็ไปสกลนครไม่มาเลย
ยังไม่มาง่าย
ครั้งแรกที่ได้ทำ
เย็น
รถไม่ฟื้น
จะไปช่วยยกเต็นท์
ไปเลยพี่แอน อาสาไปเลย
รถ
มีคนอยู่แค่นี้ครับใครช่วยได้ก็เอาตามความสามารถเลย ช่วย
วันหนึ่ง
ใช่
ไปไม่อีกก็
ที่นั่น6 เต็นท์
ฝากเป็นกำลังใจให้กับ
เต็นท์7 เต็นท์3คัน
ตอนนี้ไม่สบายในที่บ้านไม่สบายเลย
หนูไม่ถนัด
ไม่ถนัดหน้าผู้หญิง
โอ้บอสนี่
งานเยอะงานเยอะ
หนูไม่ถนัดบอส
บอลลูกขับรถกระบะใช่ไหม
ตอนนี้คงนอน
ตองนอนที่
เพราะว่าเขาเตรียมมาให้แล้ว
เขาเตรียมไว้ให้แล้วเรียบร้อยนับไปแล้ว
เราจะไปเอาสถานที่ไหนบ้าง
เทศบาลครับ
ที่ไหน
เทศบาลอย่างเดียว
เทศบาลกี่เต็นท์ กี่เต็นท์
ก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยละกันนะครับ ล่าสุดกางเต็นท์อำนวยการแล้วพี่น้องนะครับ ข้าง ศาลาอุ้มปู่จำลองครับผม ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับฝาก ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ฝาก TP Coffee TP โกโก้เสื้อองค์ปู่ปาริจิตด้วย 0927947526 สั่งได้ในนามยูทูบเบอร์ทุกช่องครับผม สวัสดีครับ